สวัสดีเพื่อนๆ อารมณ์วันนี้เราก็อยากจะกินไก่ย่างอะนะ เราก็เลยไป search ดูใน Power Buy เราก็เจอหม้อทอดไฟฟ้ารุ่นนี้เลยจ้าของ KRAFTE รุ่น อี เจ เอส สองเก้าสอง ตัวเนี้ยนะ ความจุอยู่ที่ สิบ ลิตร กำลังไฟก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ แล้วก็ตั้งอุณหภูมิสูงสุดได้ถึง สองร้อย องศาเซลเซียสกันเลยทีเดียว เวลาก็ตั้งได้สูงสุดถึง หกสิบ นาที เราชอบตัวนี้นะ เพราะอะไรรู้ไหม เขาย่างไก่ให้เราได้ทั้งตัวเลย เพราะว่าความจุถึง สิบ ลิตร แล้วก็ตัวนี้นะ รับประกันให้ถึง สอง ปี มีระบบตัดไฟอัตโนมัติด้วย แล้วที่เราชอบนะ สุดๆตรงเนี้ย ก็คือเขาอะอบไก่ให้เราด้วยระบบลมร้อน รับรองว่ากรอบนอกนุ่มในแน่นอน เพราะเราชอบไก่ย่างที่แบบว่ากรอบๆนุ่มๆในอะนะ ตัวเนี้ยก็บอกเลยว่าตอบโจทย์เรา เดี๋ยวเราอะไปเปิดให้ดูข้างในนะว่าเขาจะให้อะไรกับเรามาบ้าง แล้วก็หน้าจอของเขาอะจะเป็นแบบไหน เพราะว่ามันเป็นระบบสัมผัส เป็นระบบดิจิตอล เราก็จะมาเปิดให้ดูนะ นี่เลยเพื่อนๆ พอเราเปิดมาแล้วนะ เขาก็จะมีตัวนี้ให้เรา นี่เลยจ้ากับอุปกรณ์ที่ให้เรามา นี่นะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะที่อยากจะกินป๊อปคอร์น เอาข้าวโพดใส่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีข้าวโพดสำเร็จนะที่ไว้ทำป๊อปคอร์นน่ะ เราบอกเลยว่าเอาใส่ไปในนี้รับรองว่าเพื่อนๆก็จะได้ป๊อปคอร์นที่กรอบหอมอร่อยแน่นอน ฉ่ำๆกันเลยจ้า แล้วก็ตัวนี้นะ เป็นหม้อทอด เป็นตะแกรงทอดตัวเนี้ย จุอยู่ที่สิบลิตรเลยนะ คุ้มๆเลย บอกเลยว่าคุ้มมาก แล้วก็จะมีถาดให้เรา แล้วก็จะเป็นถาดรองน้ำมันนะเพื่อนๆ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วย เราชอบตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราจะมาเสียบปลั๊กให้ดูนะ ว่าหน้าจอของเขาจะเป็นแบบไหน อ่า พอเราเสียบปลั๊กเข้ามาแล้วนะ เพื่อนๆเห็นไหม เขาก็จะมีระบบนี้เลย เราสามารถจะเลือกได้เลยนะ ว่าเราอยากจะทำเมนูไหน แล้วก็อุณหภูมิตัวเนี้ยเราปรับได้สูงสุดถึง สองร้อย องศาเลยนะ เพื่อนๆสามารถปรับได้เลย แล้วเป็นระบบที่แบบว่าสัมผัสอะเราแค่แตะไปแค่เนี้ย เขาก็ทำงานให้เราแล้วอะ เราบอกเลยว่าง่ายมากๆอะแล้วก็เวลานะ เวลาเราก็ตั้งได้ถึง หกสิบ เลย เพื่อนๆชอบจะตั้งเวลาได้นานขนาดไหนก็เลือกเลยนะ แล้วก็ตัวนี้นะเพื่อนๆ หน้าจอตรงเนี้ยบอกเลยว่าเห็นไหมไม่ว่าเราจะทำเมนูไหนนะ ก็ได้ง่ายแค่ปลายนิ้วเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นระบบไก่ย่างที่เราอยากจะทานนะเพื่อนๆ บอกเลยว่าตัวเนี้ยโอ้สุดๆเลย เราชอบชอบตัวนี้ตอบโจทย์เลย เพื่อนๆไปหาดูกันได้นะ ถ้าอยากจะทานหรืออยากจะได้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันแบบนี้ อยากจะได้หม้ออบลมร้อนแบบนี้ เพื่อนๆก็ลองไปหาดูได้นะ บ๊ายบาย